อืม ดัดแขวก็แพงๆเด้พี่น้องมันว่าถึกๆ อืม พอเพิ่นนั่นนัดหมอไว้แล้วสิพาไปวันจันทร์ว่าซั่นว่า งึดหลายโอ้ มันกินถึงสิกินหมู อืมสิอีกซะเถอะ สูบดุงหูจะมักอีกเนาะ งึดหลาย เนาะ คำก็ใหญ่ อืมแซ่บ เข้าปากได้บ่เนาะ อืมมันอีหยังอยู่ข้างล่างพวกเจ้าพวกเจ้าเลยเบิ่งดู อืม แม่ความพญาตัวเขาดีดี กินก๋วยเตี๋ยว เขาว่าพวกเจ้าฟังยังหู คิดว่าสิเว้าแล้ว เว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะ ข้าแฟนคลับคนใหม่ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะเพิ่นบางเฮาบางคนแฟนคลับคนใหม่เพิ่นสิ เบิ่งวิดีโอบ่ได้บ่ได้ให้ครบทุกทุกทุกวิดีโอนะจ๊ะเนาะอันนี้เว้าให้แฟนคลับคนใหม่ฟังเนาะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพ่อใหญ่อืม กินเส้นกินหยังหมดเหลือแต่ลูกชิ้นไว้พี่น้องอืม ลูกชิ้นไว้กินมื้อรุ่นพวกเจ้าเป็นคือข่อยบ่ เนี่ย เฒ่าๆมึงอย่าบ่ข้างหลังเจ้าซั่น เลี้ยวไปเบิ่งกลับมาลูกชิ้นก็หายพี่น้องอืม ลูกชิ้นข่อยหายพ่อใหญ่รักเอา พ่อใหญ่พี่บ้า ตัวข่อยแหมตัวรักกินลูกชิ้นข่อยแหมงึดหลาย อืม แซ่บแท้ แซ่บโพดแซ่บโพ งึดหลาย ลูกชิ้นลูกชิ้นอ้อ ว้าย เอา อืมเข้าปากแค่ถอดตกทุกคน อืม อืม แซ่บเนาะ เผ็ดเผ็ด กินยังกับบ่เบื่อหนู กินหมด ก็ถามพวกเจ้ายัง ถามพวกเจ้ายัง คิดฮอดกับบ่อืม บ่ทันถามมันเนาะ คิดฮอดกับบ่จ้า อืม อืมได้ยินว่าพวกเจ้าว่าคิดฮอดเออ อืม ยังกินไหม อืม ชัว สุดยอด อืม เออ อยากผักมาแล้ว อยากจะน้ำบอกกินบอกกินน้ำมันอ่ะ อืมแซ่บ เลิศสมันเต็น กระดูกหมู กินถึงไห่ มันเหลือแต่น้ำพี่น้อง พอแล้ว น้ำบ่กินพี่น้องน้ำบ่กิน เพราะยังนี่สดกินเมื่อได้น้ำอืม ขอบ่กิน ยอด อืมได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เล่นพูดน้ำข่อยได้พี่น้องวะ ข่อยอิ่มเราสินั่งว่าน้ำพวกเจ้าจะข้าวกับคิดฮอดพวกเจ้าแห้งไม่ได้ว่าน้ำพวกเจ้าโดนละ อืม ว่าน้ำพวกเจ้าสมือละคิดฮอด คิดฮอดกับบ่จ้า ข่อยกินซุกมกบ่ข่อยกินโปมบ่ข่อยกินมุมม้ามเนาะแฟนคลับว่าย่าเจ้าคือกินซุกมกกินมุมม้ามแท้กินซุกกระโปกแถวจันมาอืม คนหญิงสมัยคือผู้หายแกว่าฉันว่าโอ้ยแต่ละตน อืม คนหญิงคือผู้หายจังผู้หายอยู่บ่จ้าข่อยว่าข่อยงามอยู่เด้ บ่ ข่อยว่าข่อยงามอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะ เจ็บแค้นเคียงโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ปักปั๊ม ฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อ นักบุญ แท้จริงคุณคือคนบาปผุดแล้วพี่เราโอ้ยอย่าด่าข่อยเลย อย่าด่าข่อยเลยล่ะไปดอกพวกเจ้าสิด่าข่อยบอกกันไหมคลิปหน้าฮักสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อลำลำด้วยด้วยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ฮักสุขุสุคนเด้อจ้าหวัดดีจ้า